แข็ง
อะไรแรกยากสุดจริง
เฮ้ย เฮ้ย อันสุดท้ายเอ้ย
โอ้ย
ท่านผู้ชมฮะมาแล้วนะครับผมจะ
โอ้โห แบบเอ็มร้อย
ผ่าน
ผ่านมาเนาะ
แต่ฟูมิล่าวันอะพี่
เรตติ้งนะครับน้อยมากเพราะมันอยู่ในโหมด
หน้ารถเนี่ย
skill test นะ
ไปพักเลย
แต่ฟูมิล่าวันพี่อะพี่
เป็นเพลงกันจะเปิดต่อ
วู้มันแล้วก็แปลงร่างงอคุณได้10
เล่นแบบ
บาทธีรพงศ์ครับ
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดใครหยุด ใครทำหน้าสีเขียวพี่เต้ป่ะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ วู้ฮู้นี่ไงเป็นฟูมาล่าวันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย
ใช้หน้าจู้ด้วย
ใช้หน้าหรือใช้อะไรนะ
ใช้หน้าจู้
หน้ารถพี่มันจะได้ไม่เบรก
อะไรคือจู้วะพี่
จู้อย่างนี้ไง
ผมได้แล้วผมได้แล้วโอ้โหผมหมดจริงๆว่ะ
แรงไม่พอเมื่อกี้โดนกระแทก
เนี่ย
ช่วงนี้ก็มี GTA Dead Bar อะไรพวกนี้ครับผม
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ ดูฮะจังหวะนี้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะเราจะเอาหน้าจู้
ทำเป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ยเป็นโหลดนานเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะทำไมมันไม่ถึงวะ
ตอนที่ได้ใส่
ถ้าเป็น XAB1 นะน่าจะถึง
กดพี่กด E ด้วยนะ
ใช่ครับ
กด E อ๋อ
ไม่รุ่น
เออมันมี speed boost นี่หว่ากูลืม
ดูดิ
What the
โอ้กูว่าทำไมไม่ผ่าน
อืม อันนี้ก็ไม่รู้
ไม่ต้องข้ามไปไหนเลยไม่ต้อ
เออไม่ต้องกระแทกเลยเฮ้ยเออกูลืมไปว่ามันมี
งอะไรเลย ไม่ต้อง
speed boost speed boost โอ้ลืมไปเลย
แล้วเงียบกิ๊บไปนะไอเซฟเงียบกิ๊บไปนะบอก
เออร้ายนะมึงเนี่ยร้ายนะเนี่ย
ก็ไม่พูดว่ามี speed boost
เราไม่ได้ดูเลย
คิดว่ารู้
ลืมเลยอ๋อ
โอ้โหมันดำ
พี่ไม่บอก
ต้องไต่ข้างเหรอ
นานนะมันดำนาน
ต้องไปซ้ายหรือขวาเนี่ย
เกมหาเนี่ย
ตรงนี้แหละ
พี่เคแล้วพี่จะมาสิง
ซ้ายพี่
เดียวถึงเลย
ผมทำไมอ่ะ
รอบแรกไปซ้ายก่อน
วู้ฮู้เอ้ยไอวิน
พี่เคน พี่โอ้โห
มึงอะช้า ไอ้
อย่าเร็ว
โอ้ยอย่างยากเลย
โอ้โหแล้วทำอย่างนานนะพี่เคนโอ้
โอ้มึงอะไรโอ้เสีย
โอ้
พี่อ่ะโอ้โห
เวลาจริงมึงเนี่ยโอ้เสียเวลา
ชิบหายแล้วกูจะ
โอ้โห
ชิบหาย
ไปยังไงมันกระแทกพลิกขนาดเนี้ยยังไงเซฟโชว์ดิ
ไปช้าเนี่ยพี่ต้องให้มันตรงกว่านี้
โหพี่เคนไม่จอดำอย่าง
พี่ต้องให้มันตรงดิ
อ๋อท่าประมาณนั้นน่ะเหรอแล้วไงต่อ
นานอ่ะพี่โอ้
ใช่พี่พอไปมันจะเอียงไป
ต้องเอียงซ้ายเอียงขวา
ซ้ายพี่ซ้ายพี่ไปอย่างนั้นเดี๋ยวรถมันเอียงซ้ายไปเลย
อ้าวกูก็ขวางนาน
จอดำโคตรนาน
โอ้โอเครู้เรื่อง
พี่เคนพี่อะไรอย่างเนี้ย
ทำไมกูยังไม่ถึงวะ
กูรูดเลยกู
ใช่ไหม
speed boost กูรูดเลย
เออเมื่อกี้จะถึงอยู่แล้ว
ก็ตัดไป
คืออะไรเนี่ยพี่
กูหน้า เป็นกระดาษเลยนะเว้ยท่านผู้ชมรถคันนี้
โอ้โห
มันคืออะไรพี่
พลิกทีหลุดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ถึงวะเฮ้ย
เราต้องใจเย็นนะ
เอ็นกดให้ผ่านตรงเบรกมาก่อนนะ
เฮ้ยอย่ารีบดิอู้พี่เซฟโอ้
ขอไปดู checkpoint แป๊บนึง
พี่รีบ
อ๋อรู้ละค่อยกดตอนที่จะเหินอะไรดีกว่า มันจะได้ไปไกล
ขอไปดู checkpoint แป๊บนึงนะท่านผู้ชมไม่ได้อยากรู้ว่า
พี่แต่ผมไม่ได้กดผมก็ผ่านนะ
มันต้องพลิกยังไง
พี่เตยเพราะพี่จะโกง
กูจะไปดูเฉยๆ
ไม่ได้ โกงไม่ได้
เออมันโกงไม่ได้หรอก
ลองมาแล้ว
โอ้กดไม่ได้ด้วยดีกว่า พออยู่บนฟ้าปุ๊บมันหยุดการทำงานของ
ซ้ายเหรอ
speed boost เลย
นี่แหละนี่แหละรอบนี้มาดีเว้ย
<laughs> มาลี
โอ้
โอ้โหรอบนี้ผ่านแน่ๆ
โอ้ทำไมเป็นเงี้ย
โอ้จะผ่านอยู่แล้วมาตกอะไรตรงนี้วะ
เฮ้ยทำไมไม่ถึงวะเฮ้ย
เอาเรื่องนะครับ
เกิดอะไรขึ้นวะ
เอาเรื่องนะครับตอนนี้
มันดูไม่ยากนะผมว่า เฮ้ยแต่ทำไมมันเบาอย่างว่ารถเนี่ย
เบานะเบาเป็นนุ่นเลยอะ
ไอ้ ถ้ารถมันหนักเหมือน XA มันก็จะง่ายเว้ย ต้องขั้นใต้อย่างเงี้ยโอ้
ยากเลย
โค้งหลุดเลย
โห เจริญเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ถึงวะ งงจัดเลยวะ
พี่กด E ก่อนเหินอะ
ก็กดแล้วไงก็ไม่ถึง
พี่ผ่านตรงเบรกพี่ก็กด E เลย
ก็กดแล้วก็ไม่ถึง
กดดีแล้วหักซ้ายนิดนึงอ่ะแล้วก็ยาวเลย
นั่นนะพี่กดชิปด้วยนะพี่เต้ยพลิกตรงที่มันเป็นสีขาวนะพี่สีดำอย่าไปพลิกฝั่งหนึ่งมันจะโล่ง
อ๋อมันต้องพลิกเรื่อยๆ พลิกเฉพาะสีขาวเหรอ
ใช่ไอ
อ้าวโดน
พอมีที่กั้นอ่ะมันจะมีสีขาวอยู่พี่พลิกตรงสีขาวอ่ะ
ทำไมพี่เซฟรู้ดีอย่างเนี่ย
ต้องคว่ำหน้าลงตรงสโลใช่
เคนกดชิปป่ะเนี่ย
เอาเฮ้ยมาถึงซากหายเลยชิบหาย
โดดไม่มันเบี้ยวมัน ไม่ลงตรงถนนไง
แล้วกูจะไปไงเนี่ยอ้าว มาถึงแม่งแปลงร่างให้กูเลย
มันไปลงข้าง รอดำโคตรนานเลยทุกคน
ถ้าฟอร์มหลุดคือไม่หัวหมดเลยนะฮะท่านผู้ชม
โอ้โห
พุ่งไปเลย
ได้พี่
ตอนพลิกอะขึ้นเบาๆตอน
โอ้โห
เฮ้ยมาจากไหนวะ
บาร์ แล้วทำไมมันซ้อนกันอยู่ปกติเวลาซ้อนกันอยู่ว่ามันจะไม่เกิดไอ้นี่นะ
อ้าวชิบหายได้เฉย รีบกดลง อาซานโทษ
โอ้แล้วทำไมรถมันคว่ำอย่างนี้วะเนี่ย
ไม่เกาะ
พุ่งเลยอย่าลีลาต้องพุ่งแล้วคือคอยหาจังหวะพลิกซ้ายพลิกอันนี้เอา
อุ้ย
เอ้ยทำไมมันเด้งวะ ทำไมกูเด้งอีกแล้ว
รีบตามกันนะ
ฝึกเรื่อยๆผมเชื่อว่าถ้าผมฝึกเรื่อยๆยังไงผมก็ผ่าน เราต้องมั่นใจว่าเราผ่านได้อะ
สวยงามยกล้อด้วย
ถึงแม้สภาพมันดูเหมือนจะผ่านไม่ได้เราก็ต้องผ่านให้ได้อะ
เราต้องเล่นเกมไม่ใช่เกมเล่นเรา
ถ้าใจเราห่อเหี่ยวฟูฟ้าแบบโอ้ยจะผ่านไม่หรอกไม่ผ่านหรอก
ลองชนตูดพี่เต้ยไว้ทีเดี๋ยวพี่เต้ยก็หัวเราะแล้ว
ไปเลย
คิดเกมเล่นแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ตรงเลย
เกมเรื่องอยู่ที่ใจ
เดี๋ยวคือไปเลยอะ
ถ้ารถมันเบาแล้วก็ไป
ได้ละ เรื่อยๆถ้าใจเราคิดว่าแม่งผ่านได้ยังไงก็ผ่านได้ท่านผู้ชม
ต้านทาน โอเค
อะไรเราค่อยพลิกหาจังหวะเอาชิบหายกูพลิกไม่ได้ ชิบหายแล้วกูยาวเลยอ้าว
พี่เต้ย
ชิบหายแล้วกูพลิกไม่ได้กูค้าง
ถ้าพี่ผ่านได้ผมให้เลย 200,000 บาทผมพูดจริงให้ได้ที่หนึ่งด้วย
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิก็มา
จริงเปล่าเรื่องศีลฮะขอบคุณครับท่านใน10 บาทนั่นแท้200,000เลยเหรอถ้าพี่ผ่านได้พูดแล้วนะ
เมื่อกี้มันกลับได้เฉยอะ
โอเค
รอบที่หนึ่งได้ป่ะพี่
พอ
เฮ้ยแล้วถ้าผมพลาดให้ผมนะ
ก็ขอให้จริงเถอะ200,000 บาทนะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ผ่านเลยอะ
พิมพ์มาไม่ได้หรอกพี่
พี่เต้ยโปร พี่เต้ยโบท
ถ้าพี่เต้ไม่ผ่านเดี๋ยวพี่เต้จ่ายคืนให้เลย200,000
ไม่เกี่ยวดิ
พิมพ์เขาต้องโดเนทมาแล้วเขาไม่พิมพ์กันหรอก
ใช่
งั้นพี่ขอประเดิม นิ่มๆก่อนไป 50,000ไป
100,000 บาท
มาพี่ขออยากเห็นแบบเป็นประจักษ์ตา 50,000ประเดิมก่อนมา
พี่ขอ
ถ้าไม่ผ่านนะถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวพี่เต้ยโอนคืนเลย
ผ่านดิพี่เต้กูก็เล่นด่านนี้ยันจบไลฟ์อ่ะ เผลอๆไม่จบไลฟ์ด้วย
กูว่าน่าจะเกินด้วย
เกินเลย
ได้เล่นยันเช้าอ่ะ
ขอต่อเวลาเอง
สรุปพอพี่เต้ยผ่านเขาหายไปแล้ว
สอง ไม่ได้
หายไปเลย
รถก็เลยหายไป
เมื่อกี้ผมเห็นจังหวะบางอย่างมันเหมือนจังหวะดูดลมแล้วก็
คนที่เขาจะเดินเด็กเขาแก่ตายพอดีเล่นจบด่านเนี้ย
พี่ด่านนี้ 25 checkpoint เอง
มันเป็นจังหวะที่ว่าบางทีมันตีลังกาสองรอบอะ
ไม่ยากเลยหรอก
เราไม่เหมือนกันสิ
เชี่ย เฮ้ยอย่าเบี้ยว
ยากตรงอันที่สี่อะพี่เต้ย
เฮ้ยถึง
ที่พลิก
อันที่สาม
สีขาวน้อยมาก
ที่สองง่ายมากที่ผ่านแล้วเกมพี่ขอโทษ
แต่ก่อนอันที่สามไม่ติด
ปีเตอร์ อ้า
เหมือนจะเริ่มจับทางได้ละ พูดเล่น
โอเค ผมยอมปล่อยเรื่องของและยังไงผมก็ไปต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไหม
เดี๋ยว
ไปต่อได้ไงจนตื่นไปแล้ว
เฮ้ยจานสุดท้ายแล้วโอ้ยผมรู้แล้ว
ทำไงพี่
เวลาพลิกอะเบาเครื่องหน่อยนึง
เหมือนเดิมพี่
หลังอันที่สองไปนะหลังที่สองไปอะ
เอาอะ
เบาเครื่องหน่อยนึงเวลาพลิกอะ
ผมไป เลยอะ ได้เหมือนกันนะ
ทำไมหน้ามันลอยเมื่อกี้
ชิ้นส่วนกูหายตั้งแต่เกิดเลย ใช่ป่าวะไม่ใช่
รู้แล้ว
ใช่ของพี่ซัน
อีกนิดเดียวฮะ
ของพี่ซันปะวะ
ถามหน้าวินครับ
ไม่รู้ ฮะ อ้าวใครวะเนี่ย รถสีเขียวสองคน
สีเขียวมันดีตรงไหนวะสีเขียวสีเหลืองเนี่ย
นะ
เหมือนกูอะ
นะ
นะ อันที่สองพลิกยากกว่าอันที่สามที่สี่ที่ห้า
แรกพลิกยากสุด
พลิกง่ายถ้าใจยังนิ่งพอ
เออ
แต่นี้
เออแรกยากสุดจริง
เฮ้ย เฮ้ย อันสุดท้ายเอ้ยกูช
แสดงว่าพี่เต้ยผ่านแล้วพี่เต้ยพูดอย่างนี้พี่เต้ยผ่าน
นอันสุดท้ายคือมึงอะไร
พี่เต้ย
กู
แล้วกู
พูดไม่
พี่ถึง
มาทาง
เผื่อพลัง
คานแล้วพี่ชนคานไง
ขวาทำไมเนี่ ยกลับไปได้ไหม โอ้ไม่ได้ มิเชน
เอ้ยถึงอันสุดท้ายแล้วชนคาน
ใช่ขับร้อยเลยอ่ะ
เหลืออีกแล้ว
ย้าย
รถไอวินรถไอวินนิ่งจัดล้อไม่ขยับด้วยแต่เร็วมาก
ใช่รอไปเลยอ่ะ
เรียบร้อยเอ้ยทำไมมันเริ่มพลิกไม่ได้แล้ววะ
ผมอันแรกเริ่มไม่ผ่านแล้วเนี่ย
ชนผมบ่อย
เอออันแรกเริ่มไม่ผ่านละ
เล่นไปเล่นมาเริ่มแย่ลง
ชนจนเล่นไม่ผ่านเลย
เออ
เป็นเพราะพี่เกณนะพี่เกณชวนคนอื่น ใช่ไหม
เออ
เกี่ยว
ไม่รถมันเริ่มมีปัญหาแล้วขับ
ชนจนพลิกไม่ได้เลยเนี่ย
มันเริ่มไม่ผ่าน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 เองนะมันเริ่มไม่ผ่านสวยงาม
บ่อย
รถหมดอายุ
ว้าวผ่านแล้วเว้ย
อ๋อ donate ขึ้นแต่ว่า donate ไม่ขึ้น
อืมไม่ได้
ขอบคุณ donate จากพีนา10
มา
บาทด้วยนะครับตังค์หมดแล้วมันไม่ขึ้นวะ
ๆผม1,000ด้วยนะพี่
เอาผม20พี่
มึงอย่ามึงเลิกโม้เถอะ
โอ้ตรงนี้เหรอ
มึงไปเอาตังค์มาจากไหน
โอ้โห
donate ไม่ขึ้นงงเลย
พี่กูไปขอทานเลยนะ
แต่ test donate ขึ้น
200,000หาย200,000หายไปแล้วเนี่ย
พี่ต่อเวลาได้นะพี่
อันนี้ได้บอกว่า donate ให้200,000 บาทเงียบไปเลยฮะ
ถอนถอนคำพูดพี่
เขาบอกเข้าเส้นชัยเปล่า อ้าว
เอาเว้ย
มึงคุยกับใครครับเนี่ย
นี่ขึ้นไหมเออใช่ขึ้นแล้วครับนี่เนี่ยขึ้นแล้ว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 
นั่นเลยครับ มินพูดอะไรครับเนี่ย ทำไมพี่เกมเป็นคนอย่างนี้ครับเนี่ย
อุ้ยรถถังจิ๋ว
เฮ้ย
วู้ฮู้
แต่
วู้ฮู้
โอ้
ไปรถถังจิ๋วด้วยนะผู้ชม
สวย
เอ้ยพี่ผมอยากเห็นนั่นนะผมออก
เมื่อกี้ไปกดซ้ำ
นะ
แล้วมันขึ้นมาทีเดียวพร้อมกัน นั่นไง ขึ้นยาวละทีนี้
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับทุกคน checkpoint
ชนหน่อยชนหน่อย
ไม่ทันแล้ว
พูดเล่น
เอาละ
ขึ้นซ้ำขึ้นซ้ำขึ้นซ้ำหลายรอบ
เดี๋ยวนี่ไปไหนเนี่ยลูก วัด
ทางขวาพี่ทางขวา
โอ้โห
อ้อมไป
ฮะ
เนี่ยตรงขอบขอบอ่ะ
ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ยโอ้โหวัดตาปะ
อ๋อไต่ขอบไปเหรอ
เต้ยแล้วเมื่อกี้พี่เต้ยหันเข้าไปเลยใช่ป่ะพี่เต้ย
เฮ้ย ใช่ใช่เหินทำให้หลุดออกจากรางอ่ะให้ต้องใกล้ๆถึงแล้วก็หลุดออกจากรางให้ได้แล้วก็ให้มันเหินอ่ะ
เมื่อกี้ไปกดพูดกดหลายครั้งไงมันก็เลยขึ้นตาม <laughs> ไม่ขึ้นไม่หยุดเลยทีนี้
โอ้ต้องไต่โอ้ย
อะไรเนี่ย
checkpoint แล้วผมรู้แล้วมันต้องไปอย่างนี้จริงด้วย
donate donate มันไม่ขึ้นหน้าจอไงแล้วไปกดให้มันรีซ้ำแล้วมันก็ขึ้นรัวๆเลย
มา ต่อหน้าต่อตาไม่ได้ชนเลย
วู้ ต่ออีกแล้วเนี่ย
รถอะไรวะเบาก็เบากากก็กากขี้เหร่ก็ขี้เหร่
คือต้องไงอันนี้
เพลงก็เพลง
เดี๋ยวคือไม่เข้าใจ
ไป
checkpoint
ไป
ดูจากทรงแล้วน่าจะใช่ครับท่านผู้ชมฮะ
ทำไมเองรู้เนี่ยปอง
ไอเปาก็ไปแอบเล่นมาแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว กระบะหลุด
โอ้โหชัดเจนฮะ ให้กูพลิกอีกแล้ว
ว่าหลุดด้วยเหรอ
เดี๋ยวแล้วมันไงต่อลูกเลย
เข้ารูตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยว ไปนั่งพี่ขอวัดระยะแป๊บหนึ่งต้องดูก่อนว่ามันเข้ารูยังไง
นั่นแหละครับผม
อ๋อ
เอาตลับเมตรเลย
โอเค
เดี๋ยว
รู้ละ
ผมจะเอากลับ เอาคืนเอาคืนเฮ้ย
เดี๋ยวอีกครับ
ติดว่ะ
เดี๋ยวถ้าแป๊บนึงผมข
แย่ละ ได้
speed boost
ออีกตาหนึ่ง เดี๋ยวไปดูพีเตอร์เล่นกัน
วู้ฮู้
ตามมาติดติดบอกเลย
อะไรวะเนี่ย
จะล่วงแล้ววะ
ก็ไม่อยากจะโมว่าผ่านแล้วครับ
โคตรง่ายเลยพี่ตรงเนี้ย
ไม่เคยพลิกไม่เคยเล่นพลิกงี้ไง
จะหลุดเลยเหมือน
พี่ไปปลายสิไปปลายสิ
รถมัน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ถ้าไปแรงๆอาจจะได้ก็ได้นะเมื่อกี้
สภาพรถมันแรงไหมเนี่ยมึงดูสภาพรถดิ
รถไม่ติดแล้วพี่กลับ
พี่ไปปลายสิ
จอดแล้วเปลี่ยนรถแล้วแล้วเป็นรถอะไรเนี่ย
นึกว่าพี่เคนเก่งกว่านี้เนี่ย
มึงพูดจาอย่างนี้รอบนี้ไม่ผ่าน ให้คนดูรุมด่าวินได้เลย
เฮ้ย เดี๋ยว
โอเครุมด่าพี่เคนได้เลย
แล้วกูจะไปยังไงอะ
ขึ้นไปข้างบนวะพี่
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ต่อเวลาได้ไหมอยู่ที่คุณประวร
บีบแต่เพื่อโชคลาภ
วงเลยครับว่าเขาจะต่อเวลาหรือเปล่า
ไม่ได้ checkpoint
เอ้ยได้
เอ้ย
ต่อกูไอเด็ก
เอ้ย เอ้ย
แต่คอไม่ดีเลยนะเมื่อกี้กูตกใจเลยนะ
นี่ไม่ค่อยยากเลยนะ
กดอี
ถึง
ใจเย็น
จอด แล้วยังไม่มายังไม่มา
พลาดล้อมันลูด
ดึง
ฟังเสียงพี่
มันมีหลอดดูหลอดก็ได้
มันทิ้งไงวะ
ดึง
พี่เคนตามพี่เต้ยทัน
เอาละ
ดึง วู้ฮู้
พี่เต้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วพี่
เฮ้ยกูโดดรถจากรถได้ไหม
ก็เลย
ใจเย็นนะ
เนี่ย
ไปไงวะ
ตัดตึกไปพี่ตัดตึกไป
เจ็คพอยต์กลับมาก่อนไอ้สลัดผัก
มาเล่นเดี๋ยววิน
โอ้
ไม่ต่างกันเลยพี่ผมมี80เหมือนกัน
งั้นรวมกันให้160 บาท
ผม89 บาท
เร็วๆลูกโธ่เลี้ยวผิดเดี๋ยว
พี่ดิฟอ่ะพี่เคนพี่ดิฟพี่ดิฟ
เคนได้จุดยังอ่ะ
เฮ้ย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 
พี่เคนพี่ดิฟ
ได้แล้ว
เฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
พี่ดิฟพี่ดิฟพี่ดิฟ
ไม่จำเป็นไม่ จำเป็นไม่จำเป็น
speed boost speed boost ไม่มา
ระดับพี่แล้วน้องการดิฟไม่มีอยู่ในสายเลือดไม่ได้ยากเลยตรงนี้
ข้างหน้าพี่หักซ้ายนิดนึง ขึ้นตามทางรู้อยู่แล้วแหละระดับปรมาจารย์
ใช่ถูกต้องวินพูดถูกพูดถูกเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
โอ้ปวดนิ้วโป้งหมดแล้วอ่ะ
พี่จะตามพี่เต้ยทันแล้ว
สวย
ไป
พี่
สวย เออวู้
checkpoint เท่าไหร่แล้วพี่เคน
yes
20แต่ไม่ทันละ
พี่เต้ย 200,000เลยพี่เต้ย
ที่ผมได้ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าผมใส่เสื้อ
พี่เต้ยเข้าเส้นชัยแล้วเหรอ
Wood Feeling Rock นะครับผมเสื้อนี้ใครใส่เล่นเกมแล้วลองเก่งกันทุกคนครับไม่ต้องห่วงเชื่อผม
พี่ 200,000 พี่อะ200,000พี่อะพี่
จริงๆ
พี่โล
นะครับ
แล้วผ่านไงมันเล่นไงอ่ะอ๋อกระโดด
200,000 อ่ะพี่เต้ย 200,000 อ่ะ
200,000นะdonate 200,000เมื่อกี้นะครับใครที่ชื่ออะไรนะ
ไปไงอ่ะ
ที่บอกว่า donate ถ้าผมผ่านด่านนี้จะ
วิ่งเลย
donate ผม200,000ครับ รอดูนะครับ